รุ่นนี้เป็น Ornithopter คล้ายๆ Freebird ครับ แต่ปรับเปลี่ยน ชุดหางให้ถอดเปลี่ยนได้แล้วก็ปรับ ความสูงต่ำได้ปกติจะใช้เป็นลวด นะครับ แล้วก็ชุด ชุดแขน สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับถอดออกได้ โอเคครับใช้ยาง หนึ่งส่วนแปด นิ้วหมุนยางหนึ่งร้อยรอบครับ